และแม่เอ๋ย เพิ่นว่ามื้อนี้เป็นวันดี มื้อนี้เป็นวันกา บ่ได้ตั้งใจมากะมาฮอดน้อละแม่ จังแม่นบุญหมอลำดวงเดือน ส.ส่งเสริม นนทชัยพามาหาบุญแท้ๆ กะเลยพ้อแม่นตอนบุญ มื้อนี้มาเห็นนาเจ๊ตัง เบิ่งแน่แม่เอ๋ย เขาเพิ่นอ่อนอัวลัวเพิ่นเอิ้นว่านาปัง เป็นตามีความสุขทุกข์บ่มีน้อมาไกล คนทำนากะแข็งแรงน้อยืนสู้ ซื่อบุญธรรมแฟนเพิ่น เข้านาปังกำลังสูงเจินเทินเขียวดัวแม่นว่างาม บัดนี้หมอลำส่งเสริม มาเห็นแล้วแม่นบ่ได้กินข้าวน้ำก็ฮักซื่นในหัวใจ เพราะว่ามากะทันทีบ่ตั้งโตกะมาพอ
บ่ได้กินหยังกะมีแฮงบ่แม่
บุญละเนาะมาวันนี้หมอลำดีมาฝากข่าว นนทชัยเล่าเป็นบ่าว สาวดวงตาฟ้าประทานก็เป็นสาว สาวดวงเดือนดาวจรัสแสงก็เป็นสาว 22 ปีแล้วพี่น้องเป็นสาวขึ้นใหม่คะน้อง สาวอำนวยนามไว้ บ่เป็นสาวดอกพี่น้อง เมียนายกอยู่ทางไกล เขาบ่แม่นคนเสียงใส แต่อ่อนหวานน้องงามโก
ปาด ผู้บ่าวผู้สาวมานาเจ๊
บัดนี้หมอลำดวงเดือนกับหมอลำดวงตา หมอลำบูนนทชัย เพิ่นเป็นบ่าวพามาสู่ยายวันดีก็มาฮ่วม แม่หมอบูนนทชัยก็มาสายบุญมาอยู่ร่วม ร่วมกันเข้าว่าก่อบุญ บัดนี้บ่ได้บุญมาเห็นทีสำบายใจ กล้วยก็งามหลายหลาย
ค่ะ
ปูก็ยังมีมาให้กราบกันนอวันตอน ขออวยพรให้อ้ายบุญธรรมกับเจ๊ตัง จงสุขีเจริญขึ้น อย่ามีวันเศร้าหมองอยู่ ให้เจ้านั้นชื่นชม สู่เรื่องรวยหวยก็ได้เจริญขึ้น กว่าแต่หลังเด้อน้อยายเอ้ย โอ้ย เจริญเด้อ
สาธุ สาธุ
สาธุ มาโดยสายบุญเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
บ่คิดว่าสิได้มาเด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ลูกหลานมีโชคดี มีโชคลาภเด้อแม่เด้อ
สาธุ ขอบบุญขอบคุณผู้พามา
ครับ
เจ้าปู่เจ้าที่เจ้าฐานปกปักรักษาอยู่นี่ก็ให้ไอ้ธรรมกับเจ๊ตังเจริญเด้อ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
เฮ็ดนาปังก็สดใสงามๆ
แม่ จุดธูปให้ผมแหน่ มื้อนี้ผมจะเอาไปตำลาวบัดนี้ สาธุเด้อแม่เด้อ
สิไปจุดธูป ครับ สาธุ สิไปตำลาวว่าติ เลขลาวติ
ครับ
สาธุ
ป๊าด มื้อนี้เอฟซีสิมีโชคนำกันเด้พี่น้องค่ะ
หมอลำใหญ่นะครับ เพิ่นได้
ค่ะ ไป
เดินทางมาเยี่ยมอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ มากันหลาย
ค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะคะ แม่ดวงดาวนะคะ
ครับ
ลำก่อนแล้วค่อยจุด บอกชื่อปู่นำ บอกชื่อปู่นำ เป็นผู้ไปหยิบมา
ค่ะ พี่น้องคะ ฉายาของคุณแม่นี่คือหมอลำดังเด้พี่น้อง
หมอลำดวงเดือนดาวจรัสแสงเด้อ
หมอลำดวงเดือนดาวจรัสแสงนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะขอโชคฝากเอฟซีเป็นตำลาวเนาะแม่เนาะ
จ้า ลาวเด้อ
ให้คุณแม่เป็นผู้ขอแทนเด้อพี่น้องเด้อ
ปู่อีหยังสิมาอยู่นำเจ๊ตัง
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
จันทานาคราช สาธุเด้อ ผู้ข้าหมอลำดวงเดือนดาวจรัสแสงสิจุดธูปขอพร อันเจ้าภาพเพิ่นสิมีโชคก็ให้ในเลขลาวนี่เด้อ มื้อนี้มา มื้อสันวันดีเด้อ สาธุ
แซ่บอยู่ไหน
ขอพรเด้อ ให้หัวหน้านนทชัยเอาธูปมา
ไฟแช็ก
ไม่มีเลย
เอ้ย มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นวันดี มื้อนี้เป็นวันกาบหมอลำ สอส่งเสริมสายบุญมาถวายเจ้าด้วยเสียงม่วน จังได้ขอเชิญชวน เทพบุตรอยู่สันฟ้า เทวดาอยู่กำ มาฟังข้าได้โอลำ บัดนี้ขออนุกล่าวกำขอพรปู่ให้สงสาร จงประทานให้เด้อยาย ผู้อยู่กองเงินล้าน ขอให้บุญสมภาร ลูกหลานมาในวันนี้ มาเสียงดีมาลำส่ง กราบมาจากสายตรง ปู่ประทานให้แก่ข้าผู้มาไหว้ครูสุคน สาธุเด้อปู่ย่าเอ๋ย 10 นิ้วหลานขอนอบน้อมพร้อมถึงกล่าวสดุดี ผู้มีคุณอนันต์เนือง ได้เลื่องลือไปทั้งค่าย แล้วขอน้อมกายถวายท่าน ขอเป็นหลานโนของปู่ ขอได้โปรดเอ็นดูประทานพรให้แก่พวกผู้ข้าผู้มาไหว้ครูสุคน ปู่เอ๋ย ส่วนทั้งกายขอให้ได้รอดพ้นจากมวลหมู่โลคาเด้อปู่เอ๋ย บรรดามวลพยาพิษยาได้มีเข้ามาใกล้ ให้ลูกหลานนี่แข็งแรงยืนมั่น เสมอมันนั่นคือเก่า มีหลานเหลนลูกและเต้าสบายล้วนโคสุคน ปู่เอ๋ย คันลูกหลานนี่จับงานแนวใด ขอให้เป็นโนรายได้มีเงินทองมาใส่ใจ มีลูกหลานหญิงหรือชาย ก็ให้เว้าโนง่ายง่ายๆ เป็นคนดีเพียบพร้อมจนคนยองว่าแต่ดี มื้อนี้ขอพรปู่ให้เจ้าที่ทางสว่างที่พารวย แม่นหาหวยหรือหาเบอร์ถืกแต่รางวัลใด แล้วหนึ่งสองสามบันดาลให้ไว้ในมือลูกหลานเจ้าสะเด้อปู่ นอนหลับฝันให้เจ้าอยู่ นอนหลับฝันให้เจ้าอยู่ โอ้ยสู้เขาใส่บ่เงิน แล้วขอพรปู่เท่านี้พร้อมขอกล่าวว่าขอพร กราบวิงวอนบูชาคุณในปู่หนุนนำอยู่ ประนมก่อนวอนไหว้ขอลาลงโค้งแล้วอวย บุญอำนวยโนส่งให้เจริญได้ ผู้สุคนผู้มาไหว้ ให้รุ่งเรืองเจริญเด้อ เด้อ โอ้ย เด้อปู่เด้อ ปู่เอ้ย ธูปดอกนี้ผู้ข้าสิขอจุดขอโชคให้เห็นเป็นโตเด้อ มาหาหอหาห้องปู่ มาหาเจ๊ตังแล้ว ให้ลูกให้หลานเพิ่นสิเอาในเลขลาวมื้อแลงเด้อผู้ข้า
ค่ะ เอามื้อแลง
ผู้ข้าขอพรเด้อ
คันบ่มีบอกปู่แน่ให้ล่ม อย่าให้ลูกหลานเห็น
แม่ พรุ่งนี้แม่
พรุ่งนี้บ่
วันศุกร์ที่ 24
เอาพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะปู่เนาะย่าเนาะ บ่ให้ล่ม
โย่ใส่เลข
โย่ใส่ลูกหลานให้ได้เด้อ อยู่หออยู่ห้องนำเจ๊ตังกับไอ้ถ้ำแล้ว ลูกหลานมื้อนี้ไอ้บูต้นทชัย ส.ส่งเสริมมากราบมาไหว้ ผู้ข้านางวงเดือนทรัพย์สมบัติ หมอลำดวงเดือนดาวจรัสแสง เป็นคนจุดธูปขอพรเด้อผู้ข้า
เงยขึ้น เงยนั่นขึ้น เออ
ให้ขอโชคเด้อ ให้ลูกหลานได้เห็นตัวที่ดีแม่นๆ เด้อผู้ข้า
ถึงสามตัวเด้อ
ว่าปู่เด้อ วาสนาได้มาจองมาดึงใส่กัน บ่คิดว่าสิได้มาเด้อผู้ข้า
คันบ่ถืกก็อย่าให้เห็นเด้อปู่ ล่มไปโลด
คันสิแม่นแม่นให้ลูกหลานเห็นแจ้งๆ ขาวๆ ปึ๊บๆ เด้อปู่เด้อย่าเด้อ
ลูกหลานปึก
หลานปึก เอามื้ออื่นเนาะผู้ข้า มื้ออื่นเนาะค่ะแม่เนาะ สาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานขอไปตรงนี้เด้อ ตักปู่ตักย่านี่เด้อ อ้าว แม่นๆ ให้ลูกให้หลานเด้อ บ่ให้ปิดบ่ให้บัง
ขอโชคดีนะครับ สาธุ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปรับคุณแม่นะครับ มาจุดธูปขอรัฐบาลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สาธุ เด็ดๆ ให้ลูกหลานเห็นเนาะ
สาธุ สาธุนะคะ ก็ขอให้ FC ที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ก็ขอโชคลาภมาฝาก FC นะคะ
ดวงดาวนะครับ เป็นหมอลำชื่อดังของกาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นเลยมาเยี่ยม
ค่ะ
ดวงเดือนครับ
แม่ดวงตา แม่อำนวย
ดวงเดือน ดาวจรัสแสง
แม่ดวงตาฟ้าประทาน
แม่ดวงตาฟ้าประทาน
พ่อนนทชัยกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ
พ่อนนทชัย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม รอดูตัวเลขโชคลาภนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน เพิ่นมาฮอดมาถึงแล้ว อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อปู่ ให้ได้โชคได้ลาภ ให้เพิ่นมีงานมีการ ให้ได้เงินหมื่น ให้ได้เงินแสนเด้อปู่เด้อ คันสิเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ขอให้ ดัง ให้ดัง ให้เฮงเฮงรวยๆ ปู่เนาะค่ะหัวหน้า
หัวหน้านนทชัยครับ ต่อส่งเสริม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หัวหน้ามาฮอดมาถึงแล้วเป็นจังไดคะหัวหน้า ปู่เพิ่น
ก็
คุณยายวันดี
เกิดความปิติ ขนคิงลุก
แม่นบ่
สัมผัสได้ว่า คือผมเป็นเชื้อสายเพิ่นแต่ก่อน
ค่ะ
เชื้อสายแบบปู่อือลือพญานาค
ค่ะ
เป็นเชื้อสายของปู่พญานาค
คล้ายๆ กับเพิ่นดึงเข้ามา
ปรากฏการณ์มีหยังกับผมบ่อยๆ
อ๋อ แสดง
ที่เกี่ยวกับสิ่งมัน ครับ
เคยแปลกๆ ขึ้นมา
ในโทรศัพท์มีครับ มีภาพ มีหยังในโทรศัพท์มี
โอ้ บ่ค่ะ
เรื่องนี้คือผมถ่ายภาพถ่ายหยังแล้วก็ติดองค์ปู่ขึ้นมาประจำ
อ๋อ เดี๋ยวหลังจากเอาตัวเลขเสร็จแล้ว เดี๋ยวจังมาอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าหัวหน้าเพิ่นสิเว้าสิเล่าหยังสู่ฟัง เดี๋ยวรอตัวเลขของแม่ดวงเดือนก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปชมตัวเลขนะคะ ของแม่ดวงเดือนดาวจรัสแสงนะคะ จุดธูปขอพรโชคลาภกับปู่องค์ดำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าได้ตัวเลขตัวไหนนะคะ อ่ะ เบิ่งแบบชัดๆ กันเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขนะคะของปู่องค์ดำนะคะ ที่แม่ดวงเดือนนะคะ จุดธูปให้นะคะ 856 นะคะ 856 นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ 856 856 หรือไม่ก็ 859 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภ ขอให้เฮงๆ รวยๆ สาธุเด้อปู่ ขอให้แตกสามตัวนะปู่นะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับตัวเลขนะคะของแม่ดวงเดือนนะคะ ได้ 856 856 นะคะ เป็นตำลาวนะคะท่านผู้ชม ในวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2568 นะคะ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะ 8558 8668 แล้วก็ 6556 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ